สวัสดีจ้า Welcome to Thinasu Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชคชัยฟาร์ม ถ้านึกถึงโชคชัยฟาร์มก็จะนึกถึงเนื้อวัวใช่ไหม วันนี้เราจะพามากินสเต็กที่โชคชัยสเต็กเฮาส์เดี๋ยวไปดูกันเลย ถ้าใครจะเข้ามานะ ก็สามารถไปจอดข้างในได้ เพราะว่าถ้าจะชมฟาร์มโชคชัยต่อ ก็อันนี้เราจอดรถด้านใน เดี๋ยวเข้าไปในร้านสเต็กกันเลย เออ อันนี้มีไหม ตอนนี้ก็คือเราอยากกิน rib eye steak เดี๋ยวเขาจะเอาชิ้นเนื้อมาให้ดู
แต่เราอยากกินอันนี้
ก็สั่งสิคะ เมื่อกี้ก็ดู บูบูอยากกินเป็นข้าวผัดมันเนื้อ dry age เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ากินอะไร อันนี้ซีซ่าสลัด อันนี้มาในชุดสเต็กเนื้อของเรา
ผ่านการนำทางด้วยดาวเทียม
ข้าวผัดมันเนื้อของบูบู
เรามีการ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร เพื่อให้แม่อาหารดีทำให้แม่โคอารมณ์ดี
มาชิมกันเลย
ดูได้จากโคที่เคี้ยวเอื้องอย่างเพลิดเพลิน
นี่นะ ปึ๊บพริก นิดนึง
หอมนม ด้วยการรีดนมที่สดใหม่ทุกวัน รีดปุ๊บผลิตปั๊บ ส่งตรงเข้าสู่กระบวนการผลิตทันที ฟาร์ม
ค่ะ
อนุญาตเสิร์ฟจากร้อนนะคะ
ค่ะ มาแล้ว ของเราจะเป็นนิวยอร์กสเต็ก
จะเป็นความสุกเป็นมีเดียมนะคะ
ค่ะ Dry aged New York Steak จ้ะ จานร้อนมาเลยจ้ะ มีเดียม นี้เป็น bone marrow Very good. อิ่มแล้วไปกันต่อ ร้านของที่ระลึก ของฝากก็ยังมีเหมือนเดิม Beef jerky ก็มี กุนเชียง beef กุนเชียงว่ะ กุนเชียงไก่ กุนเชียงปลา มีน้ำสลัด
อันนี้อุ้มนิ้วเหรอ
เออ เดี๋ยวไปดู ว่าจะมีไอติมโยเกิร์ตอะไรบ้างนะ ก็ยี่ห้ออึมมิวเหรอ
เอออืม
อึมมิว อึมมิว
อืม
เป็นร้านของฝาก เหมือนเดิม เดี๋ยวจะลองชิมกะหรี่ปั๊บด้วย
เออ
เอาอะไร
เอาอะไรดีวะ <laughs> เอา rum raisin ครับสกู๊ปหนึ่ง ครับ
เอาไม่ใส่โคนเหรอ
ใส่สกู๊ปดิใส่นี่แหละครับใส่ถ้วยนี่ครับผมไม่เอา
อ๋อ
<laughs> กินยากเดี๋ยวมันเลอะ
บูบูเขาสั่งไอติม ก็เห็นกิน
เนี่ยกิน
โคนทุกที
ง่ายกว่า อืม มันก็ นิ่มนวล อร่อยดีแต่มันหวานเจี๊ยบไปหน่อย
ตัดขาปะ ตัดขา
อืมตอนนี้ตัดได้ข้างอะขยเยงเอา
<laughs> ลอง กรีกโยเกิร์ต ลองก่อน โอ้ เลอะ พายมี soft serve ตรงนี้บู
โอ้เฟล นี่ไม่เห็นนะ
โยเกิร์ตใช้ได้ไม่หวานตัดขา
โอ้ยเราไม่เห็น soft serve ตรงนี้อ่ะ นี่เราเดินผ่านแล้วด้วยนะ
<laughs> เราทุกคนคือมากิน soft serve
โอ้
ไอ้บูพลาดแล้ว
พลาดแล้วจ้า
ไอ้บู soft serve น่ากิน
แต่เราไม่สามารถเติมอะไรเข้าไปได้แล้ว
เราก็พลาดเพราะว่ากินโยเกิร์ตแบบนั้นแบบปั่นแต่ว่าอันนี้ก็ดี
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อกะหรี่ปั๊บแป๊บนึง
ฮะไปซื้อเลยเหรอ
ไม่ชิม
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวปุ้ยไปซื้อกะหรี่ปั๊บนะ
เมื่อกี้น่าจะซื้อไว้แต่แรก
เหลือกี่อัน
หมด
หมดเหรอ
มันมีไก่กับนี่
แล้วหมูไทยก่อนได้ไหมล่ะทางนั้นนะ
มันไม่มีไม่อยากกินยำกะหรี่ไง
อ๋อ เนี่ยมีบาร์บีคิวหมูก็น่ากินนะ
อ๋องั้นบาร์บีคิวหมู
อืม
กะหรี่หมูญี่ปุ่นน่าจะอร่อย
แต่มันหมดใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ตอนเมื่อกี้
ชิมเลย
ที่ก่อนเราเดินไปอ่ะยังมีอยู่
อ๋อ เอาแล้วนี่ไม่
ก็เลยคิดว่าจะมาซื้อ
ใช่เกาหลีหมูญี่ปุ่นอ๋อ
มันหมด
อ๋อ
ของจริงอยู่ในนั้น
อ๋อ
อันนี้บาร์บีคิวลองดู เคอรี่พัฟ
อืม โอ้ เป็นไงแจ่มใช่ไหม
อืมอร่อย
อืม โอเคไปเดี๋ยวเดินทางต่อ
อร่อย
อยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่กำลังจะเดินไปที่โชคชัยฟาร์ม เราไปดูซิว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำได้บ้าง
วันนี้มีหมาแคะเลยนะ ใช่ปะเขาเรียกหมาแคะปะ
มาแคป
อืม เด็กๆมาคงชอบนะ
นี่ ใช่
ห้ามเข้าใกล้แล้วระวังห้ามแตะตัวสัตว์
For your own safety.
อ่า
มาขี่ฮันไป
ไม่เอาเขาบอกห้ามเข้าใกล้
น่ะ Shetland Pony
ฮัลโหล
สวัสดีจ้ามา
อืม ไป
ก็จริงๆก็มีกิจกรรมเยอะนะ เป็นกิจกรรมขับรถตะลอนฟาร์ม ชมดอกไม้งามและฟาร์มสัตว์เลี้ยง ก็จะมีกิจกรรมรีดนมวัว ขับ ATV ขี่ม้าแคระนั่งรถม้า แล้วก็มีปั่นจักรยานขับรถกอล์ฟชมดอกไม้ ป้อนอาหารกระต่าย ป้อนหญ้าแกะ แล้วก็มีเป็นกึ่งสวนสัตว์เล็กๆอ่ะ พิพิธภัณฑ์ด้วย
อืม
ก็กิจกรรมก็เยอะอยู่นะ
แต่วันนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรนะเพราะว่า
ใช่ เราจะไปต่อ
เออจะไปต่อ
เดี๋ยว คลิปนี้เราก็ประมาณนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้Thinasu Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย